พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ หลายวันต่อมาจินซือได้พาลูกสาวทั้งสองและสาวใช้ในจวนเดินทางไปขอพรที่วัดไปอีกแถวชานเมือง ลือกันว่าเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในวัดป่าอีซือกวนอิมของลูกชายเยเราที่ดูแลเรื่องความรัก หูหยินคุณหนูซีเชิญตามข้าไปกราบบูชาเจ้าแม่กวนอิมและเยเราทางนี้ ข้าปลุกเสกเองกับมือต่อไปภายหน้าคุณหนูห้าก็ต้องได้แต่งงานกับบุรุษที่สูงส่งพระบุรุษชายแน่นอน หากเจ้าปานเชียขอเทพเจ้าฉินชิงเอี้ยช่วยคุ้มครองให้เครื่องประทินโฉมชุดใหม่ขายดิบดี ขอให้ข้าพเจ้าเงินทองไหลมาเทมาด้วยเถิด คุณหนูท่านว่าหูหยินอยู่ดีๆทำไมถึงอยากมาขอพรที่วัด ทำความชั่วไว้มากคงรู้สึกละอายใจ ยังมีอีกสาเหตุช่วงนี้มีข่าวว่าโจรปรากฏที่นอกเมือง นางใช้เรื่องขอพรที่วัดมาเป็นข้ออ้างเพื่อหาโอกาสกำจัดข้าที่เป็นพระชายาตวน อะไรนะ ท่านรู้อยู่แก่ใจว่าหูหยินคิดปองร้ายท่านแต่ทำไมยังมาอีก แผนซ้อนแผนเพื่อกระชากหน้ากากของนาง คืนนี้จะมีเรื่องใหญ่เหยาเซาเจ้ารับฟังคำสั่งจากเชียนจูนะเจ้าค่ะคุณหนู ขอให้คุณหนูห้าสมปรารถนามีทั้งทรัพย์สินและปัญญา สหายเก่าเหยาเย่สวงเจจุ้ยซือไทยเมื่อคู่ดูดวงพบว่าช่วงนี้คุณหนูห้ากำลังมีเคราะห์ฟังข้าสักคำได้ไหม เชิญซือไทยพูดเถอะ หินจากภูเขาอื่นสามารถขัดเกลาหยกได้เปลี่ยนศัตรูมาเป็นมิตรจะช่วยให้พ้นเคราะห์กรรมนี้ได้ จะว่าไปแล้วถ้าเปลี่ยนท่าทีที่มีต่อเย่เป่ยอี้ และร่วมมือกับเขา อาจจะยกเลิกสัญญาการมั่นหมายกับฮ่องตวนได้ ขอบคุณซือไทยที่ชี้แนะไม่ควรประสาทเย่เป่ยอี้จนเกินไปแต่ก็ไม่ควรจะระแวงจนเกินไปเช่นกัน เจ้าคือปานเชียใช่ไหม ข้ามีคนรักแล้วไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้เย่เป่ยซวนองค์ชายสี่ฮ่องตวน ทำไมท่านอ๋องไม่ได้ไปคุยกับฮ่องเต้เองหม่อมฉันพูดไปก็ไร้ประโยชน์ เขาต้องการจะถอนมั่นแต่ไม่กลับบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่ของตัวเองจึงมาข่มขู่ข้าให้ข้าขัดพระประสงค์ของฮ่องเต้สินะ คำพูดของเจ้าไม่มีประโยชน์อยู่แล้วที่ข้ามาวันนี้ก็เพื่อจะมาทำข้อตกลงกับเจ้า ข้าจะสู่ขอพี่สาวของเจ้าชิงไตมาเป็นชายารอง แน่นอนว่าถ้าหากว่าเจ้ายอมยกตำแหน่งชายาเอกให้นางต่อไปในภายภาคหน้าเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแน่ ชิงไตไปชอบพอกับฮ่องตวนตั้งแต่เมื่อไร ในเมื่อท่านพี่เป็นคนรักของฮ่องตวนปันเชียยังไม่มีสิ่งใดจะพูดอีก แต่ต้าเย่ให้ความสำคัญต่อคุณธรรมเป็นอย่างมากหากท่านแต่งงานกับเราทั้งพี่และน้องเกรงว่าจะกลายเป็นข้อครหาได้ ท่านอ๋องคิดว่าขุนนางทั้งหลายจะมองท่านยังไงหรือท่านอ๋องจะมีความปรารถนาถึงเพียงนี้ เจ้า น่าเสียดายที่หม่อมฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกท่านอ๋องข่มขู่เพราะเกรงกลัวจนทำตามคำสั่ง นางผู้หญิงปากร้าย ได้อยากแต่งงานกับข้าใช่ไหมงั้นเรามาขอเป็นหมายไปช่วยชีวิตเธอ มิน่าเย่เป่ยอี้ถึงนั่งตำแหน่งองค์รัชทายาทได้อย่างมั่นคงก็เพราะในบรรดาพี่น้องไม่มีคนเก่งเลยสักคนทำไมเขาถึงได้โชคดีแบบนี้ กลางคืน ฮ่องตวนอยู่ที่ชายแดนใต้ตลอดเจ้าไปมีความสัมพันธ์กับเขาตั้งแต่เมื่อไร ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ในงานเลี้ยงวันเกิดขององค์หญิงไหม เมื่อหนึ่งปีก่อน อยู่ๆฮ่องตวนก็เผยความในใจที่มีต่อลูกบอกว่าเคยเจอลูกเมื่อหลายปีที่แล้ว ยังบอกอีกว่าจะมาสู่ขอลูก